ลองนึกภาพดูสิหากหัวใจของคุณหยุดเต้นถึง สิบเจ็ด ครั้งในเวลาแค่ สิบสาม นาทีแล้ว คุณจะเห็นอะไรกันแน่ นี่คือเรื่องราวสุดพิศวงจากชายชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เผยประสบการณ์เฉียดตาย และทำให้เราใคร่ครวญถึงความหมายของชีวิตความตาย และสิ่งที่เรียกว่า สวรรค์ แต่เฮ้ยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าชวนขนลุกเท่านั้น ยังอาจทำให้คุณสงสัยว่ามันเป็นความจริงหรือแค่ภาพลวงตา อ่านต่อสิแล้วคุณจะรู้เอง ชายหนุ่มชาวอังกฤษชื่อจอห์น วิลเลียมวัย สามสิบเก้า ปีได้กลายเป็นข่าวฮือฮาออนไลน์ทั่วโลก หลังจากเปิดเผยว่าเขาเคยตายไปถึง สิบเจ็ด ครั้งในช่วงเวลาเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้น และในระหว่างนั้นเขาได้สัมผัสกับสิ่งที่เขามั่นใจว่าเป็นสวรรค์ อย่างชัดแจ้งแต่เอาเถอะนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจจริงๆ เพราะมันชวนให้เราเผชิญหน้ากับคำถามใหญ่ สวรรค์นั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า และทำไมจึงมีแค่เขาคนเดียวที่เห็น ทุกอย่างเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสี่ เมื่อจอห์นเดินทางไปยังเมืองชายทะเลวิทบีเพื่อฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีของแฟนสาว ซึ่งสำหรับมือใหม่ ที่อาจไม่รู้วิทบีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมทะเลที่มีบรรยากาศโรแมนติกในประเทศอังกฤษนั่นแหละเขากำลังเพลิดเพลินกับมื้อเย็นในผับที่มีบรรยากาศสบายๆแต่ทันใดนั้นเขารู้สึกร้อนเผาเหงื่อไหลเยิ้มและเวียนหัวซ่านก่อนที่จะหมดสติล้มลงตรงกลางโต๊ะอาหาร นี่คืออาการหัวใจวายเฉียบพลันที่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้รวดเร็วขนาดไหน และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตถ้าไม่ได้รับการ รักษาเร็วพอ เมื่อจอห์นฟื้นคืนสติเขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแพทย์เปิดเผยตรงๆว่าเขาโชคดีมาก เพราะหัวใจวายแบบนี้มักจะรอดหรือตาย ไม่มีทางเลือกกลางๆเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรือที่เรียกว่าการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นปัญหาทางการแพทย์ที่เกิดจากเลือดไม่สามารถไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้อย่างเพียงพอถ้าคุณยังไม่เคยได้ยินมาก่อนลองนึก ภาพเส้นเลือดใหญ่ในหัวใจที่ถูกอุดตัน ด้วยคราบไขมันหรือลิ่มเลือดมันทำให้หัวใจทำงานผิดปกติ และอาจนำไปสู่ภาวะฉุกเฉินอย่างนี้ได้เลย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นเกือบหนึ่งปีต่อมาจอห์นต้องเข้ารับการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจแบบสามเส้นที่เมืองลีดซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการรักษาหัวใจที่ต้องสร้างเส้นทางใหม่ ให้เลือดไหลเวียนแม้ว่าเขาจะรู้ว่าการผ่าตัดนี้จำเป็นต้องหยุดหัวใจชั่วขณะเพื่อให้หมอทำงานได้แต่เขากลับรู้สึกสงบอย่างประหลาดใจเหมือนคลื่นความอบอุ่นที่โอบอุ้มตัวเขาไว้ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดเพราะมันแสดงให้เห็นว่าจิตใจของมนุษย์สามารถรับมือกับความตายได้อย่างไรบ้าง ก่อนการผ่าตัดจอห์นรู้สึกถึงการปรากฏตัวของบิดาและปู่ที่จากไปแล้วเหมือนทั้งสองมาส่งกำลังใจให้เขาและระหว่างที่หัวใจหยุดเต้นเขาได้เห็นทั้งสองอีกครั้งในสถานที่ที่เขาอธิบายว่าเป็นสวรรค์ ห้องแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบและความอบอุ่นเขาบอกว่าผมอยู่ในห้องเดียวกับพวกเขาผมพูดว่าคิดถึงมากเลยครับ ดีใจที่ได้เจอกันอีกคุณปู่พูดว่าโตขึ้นมากเลยนะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้แต่คุณพ่อพูดชัดเจนกว่ายังไม่ถึงเวลาลูกยังมีลูกสาวสองคนที่ต้องดูแลนี่อาจเป็นจุดที่ชวนโต้เถียงเพราะบางคนอาจมอง ว่ามันเป็นเพียงภาพลวงจากยานอนหลับหรือความเครียดแต่สำหรับจอห์นมันสมจริงมากจนเขาเชื่อมั่น เมื่อฟื้นจากภาวะโคม่าจอห์นคิดว่าการผ่าตัดผ่านไปเรียบร้อยแต่ความจริงคือเขาเพิ่งตื่นขึ้นหลังจากโคม่าหลายวันแพทย์เปิดเผยว่าหัวใจของเขาเกิดภาวะเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงหรือที่เรียกว่า arrhythmia จนต้องใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าซ้ำๆรวมทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งในเวลา สิบสาม นาทีเขาพบรอยไหม้สองจุดบนหน้าอกเป็นหลักฐานผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนหรืออย่างไร สิ่งที่แน่ใจคือมันสมจริงมากและเต็มไปด้วยความสงบที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตเขากล่าวสรุปและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดเพราะมันทำให้เรา ต้องคิดว่าประสบการณ์เฉียดตายแบบนี้สามารถเปลี่ยนมุมมองชีวิตได้อย่างไร แต่เอาเถอะนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจชวนโต้เถียงคุณคิดว่าสิ่งที่จอห์นเห็นเป็นสวรรค์จริงๆหรือแค่ผลข้างเคียงจากยาและภาวะทางการแพทย์ หรือว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่ามีชีวิตหลังความตายถ้าคุณเป็นคนเชื่อเรื่องสวรรค์คุณอาจเห็นด้วยกับเขาแต่ถ้าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์คุณอาจสงสัยว่ามันเป็นแค่ภาพลวงจากสมองที่ขาดออกซิเจนบอกมาเลยสิในคอมเมนต์คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของจอห์น และถ้าคุณมีประสบการณ์เฉียดตายเหมือนเหมือนกันคุณจะเล่าให้ฟังไหม แหล่งข้อมูล Metro ยู เค เอช ที ที พี เอส colon slash slash metro dot co dot uk slash nhsuk https colon slash slash www dot nhs dot uk slash conditions slash heart attack slash nature journal https colon slash slash www dot nature dot com slash.